ดอกคือขนาด
โอ้ยเจอยักษ์แล้วโอ
อื้
ยจะมึง
ม โอ้
คือขนาด
เสียงงามครับ
โอ้ยดอกแต่ละดอก
ครับ
เฮ้ย
อืม ตานี่กัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักและคือตึงหาทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
วันนี้ข้าวดอย ให้กระแดงต่อเนาะ
จ้า
ครับผม
มาพบมาพอกับจันแนบอไซในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้วันที่เท่าใด
นี่วันที่แปดครับ
อ๋อ
ครับผม
จ้า
ครับผม
จำมือจำเว้นบ่ได้เนาะเขาปลาไหล
ครับผม
ไปไปหลุนไปโซนในซาแนเขามากันทั้งหลังเป็นแดงๆเลยจ้ะคุณ
ครับผม ไป
มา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 ใช่
ลงเลยครับ ไปเลย
คุณนะ
โอ้ เป็นจีก็มีบานก็มีครับ ดู อ่า
นี่พวกหมานรอเราแล้ว
โอ้ คุณครับ คุณ อืม
โอ้ยคุณเห็นบ่
ครับ เอานี่กัน
เก็บเนาะ
เอาใหญ่ๆกัน
โอ้ยขาต่ำ
นี่ครับ
เป็นดอกอ้วนขาบไดิสัน
อืม
นี่
อืมครับ อืม หายดูแป๊บนึง เดี๋ยวครับ อืมเหมาะขนาด โอ้ ไปนะครับ
โอ้
อืม
โอ้ยมีแต่ดอกแข็งๆใหญ่ๆเลยจ้ะ มา
จะภาพ จะภาพ เลยครับอืมมีลูกน้อยด้วยเนาะ
เฮ้ย
ครับ
โอ้ปัวขอบ
โอ้ โหปุ่นด้วย
มามา มันมันมันโอ้
ครับ อืม ครับ
เฮ็ดกอพันขาเตี่ยนี่ก๊อบก๊อบก๊อบ
อืม จุ่มๆเลย ครับ
เกิดมาซ้ำกันน้ำมันตุ่มกันว่าทันใหญ่อยู่
สองดอก อืม อืมจี ยังปะจีอยู่ ครับ ครับ
หลายดิ โอ้ บ่เคยเก็บได้เลยเนาะท่านเนาะมันไหลลงมาบ่ อืมจ้ะ
จุ่มกำลังงามนะครับ จุ่มกำลังงามนะครับ นี่เหมาะขนาด อืมครับ จูมน้ำ ครับ สองจูม โอ้ ให้กูเลยครับ
หาเลยจ้ะ
ครับ
บ้านใหม่ๆงามๆเนาะ
ครับ คุณหนึ่งสนับ
ไปไปมองคุณ โอ้ยมาจอบกันหลายมือโอ้ยบ่ออกออกแล้วบัด้นี้
อืม โอ ครับ
โอ้ย
บ้านกำลังงามงาม
เนี่ยมาทุกมือบ่ออกได้จ้ะเนี่ย
ครับ โอ้เต่าก็มี
ดอกนี้สลาผา
ครับ
กำลังจะเริ่มออกห่มที่บ่ออกเนาะ
ครับ
ก็มีดอกผลก็มีเชียง
มีตูมอยู่เนาะ
จ้า
อืม นี่ครับ
อันโฮมนี่ออกดอกเดียว เธอไม่ได้เลยเห็ดกอ อันนี้ออกก่อนเนาะ อันนี้เหลือชุดหน่อยแล้วจ้ะบัดนี้ โอ้
ครับ ดอก บานเนาะ
โอ้ ตูหมึกใหญ่จังเนี่ย
อืมสองจูม
สอนกันอยู่นี่โอ้ ขาวงามเนาะ
อืม
อืมจ้ะ
ครับ แดงๆขึ้นครับ
โอ้ ไปใหม่ลบแดดให้ พูดน่ะ นี่
เปิดเปิด
<laughs> แอบอยู่ไทยไม่ใหม่กันห่อนแดดเพิ่นว่า
ลบลบลบแดด
นี่บ่ เนี่ยแต่ละดอกเพิ่นออกอยู่ในห่ม
อืม งามขนาด
งะแล้วเนาะ
อืม
เขาห่มได้กับพอห่มนั่นอยู่เนาะมื้อนี้
ครับ
บางห่มก็มีดอกเดียวจ้ะ
ครับ
บางห่มก็หลายดอก ยังออกให้เก็บเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ขอไปเลยล่ะ
อืม
นี่จ้ะ งามขนาด
ครับ คุณอืม
โฮมนี่บ่เคยได้เก็บได้ซอนนั้นว่าว่าสิย่างไปเบิ่งโฮมพุ่นว่ะบ่พอเฉย
โอ
โอ้
้
ย เบิ่งอยากบ้าน
โอ้ เต็มเต็มตาแล้วนะ
นั่น
อืม ดอกครับ
งามเนาะ
อืมนี่นี่
ได้คือโกงออกกันสิละจ้ะ โฮมนี่ปกติออกหลายเนาะมาเห็นหลายจ้ะนี่ ปีนี้กำลังเห็นนี่แหละเนาะ
ครับ อืม
ดอกนึงจ้ะ
อืม
โอ้มาเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ
ครับ อืมครับคุณ
งามเหี่ยงอุ้ย
โอ้กำลังงามๆเลยครับ
มองด้วยกันจ้ะนี่เอ้
โอ
อ
ดู สี่ดอก
มันแต่ดอกงามๆเนาะ
เดียวกันครับดูครับ
ขายาวๆดอกหนาๆ
ครับผม อืม อืม ดอกคือขนาด
โอ้ยเจอยักษ์แล้วโอ
อื้
ยจะมึง
ม โอ้
คือขนาด
อืม
ผมนี่ยังบ่ออกหลายๆแน่เนาะมันดอกใหญ่นะจ๊ะ
ดอกครับ ครับ
นี่
อืม
มีสามดอกเอง
โอ้ อืม
อุ้ยจืดแดงดีเถอะจ้ะเนี่ยมันคืนฝนตกเนาะ
อืมครับ ครับ โอ้แดงดีแดงงามครับ
โอ้ยดอกแต่ละดอก
ครับ
เฮ้ย
อืม
หน้าแตกมาหลายมือแล้วเนาะมันคืนฝนมาซุ่มให้จ้ะเนี่ย
อืม อืม เจอแต่ดอกใหญ่ๆนะบิ๊กๆครับ
นี่เห็ดสวยมากเลย
อืมครับ
ได้น้ำฝนสดชื่นนะ
ครับ
แต่ละตุ่มไหม
โอ้
โอ้ยมือนี้ก็สะอ่อนเลยนะจ๊ะเนาะโอ
เนาะ โอ้
ย้ เมืองตาสาวแนทดู
ครับ
นี่
โอ้ ครับ
ดอกบ้านอยู่ตาเบาใช่เหรอเนาะ
อืม ครับผม
เห็นไหมน่ะดอกนี่น้อง
อืม
อันนี้เกือบงะแล้วฟาด
โอ้
อืม
อืม
โอ้นี่ก็บ้านงามๆแล้วนะจ๊ะเนาะ
ครับ อืมครับ อืม ไข่ของบก
โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเก็บเห็ดก่อนมื้อนี้
ครับ อืมครับดอกบาน ดอกครับ ครับ แมงกินไปให้เกิงเนาะ อืม ดอกครับ ดอก หวาน ดอกครับ ดอกแตกๆครับอยู่ครับ จะให้ลมหนึ่งดอก ลมหนึ่งดอก จี อืมจีจะมอครับ อืม ครับ อ้อม ต้นกอเลยเนาะ
จ้า
อืมอืมนะครับ
ดูกันบางงามนะ เจออีกกลุ่มนึงกัน
อืมนะครับ
นี่ได้แต่ไปถึงไปจุ่มอยู่
ครับ จุ่มสองจุ่ม เล่นดอก อืม
โอ้
มีเจอที่ดอก
จ่มๆงามๆเนาะ
บิ๊กบิ๊กุ ครับ อืม
ผมนี่ก็มีจุ่มนึงนะจ๊ะ
ครับ โอ้
ท่านนี่ก็มีจุ่มนึงแต่ว่าคงมันไก่กันเนาะ
สวยงาม
แหม
เนาะโอ้กไปไปต่อครับเนาะ
จ้า
อืม
อันนี้ออกจะได้เนาะ
ร้านแตกๆ
อืม
อืม
อ่ะ
กาบ่พอใส่ เอาเห็ดในกระตาน้อยมาใส่กระตาใหญ่ไว้เนาะ
จ้ามึง
ครับ
เต็มตานี่พอดีเนาะ
ครับผม
เล็กพี่ขี้หนูได้อันนี้
ครับ
เลี้ยงได้เลยจ้ะมึง จูบมีแต่จูบใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะมึงโอ้ย
ครับผม
สะอ่อนหลาย
อาจจะฝากไว้นี่เนาะเป็นทางผ่านครับ
จ้าแล้วค่อยกลับลงมาเอาเนาะ
เข้าป่าทางใน ครับผ่านนะแวะเอาเหมือนเดิมทุกครั้งครับเนาะ
<laughs> มาปลาเกาแหละจ้ะเนาะเฮ็ดมันออกอยู่ปลาเกานี่แหละ
ครับผม ครับ
เฮาก็สิเอามาไว้
อืม
ก่อนเฮาสิเมื่อเฮาก็ฝากไว้นี่เนาะ
ครับ ได้ไปป่าทางใดครับป่าไม่ออนทีเดียวครับเนาะ
จ้า
ป่ามันกว้างครับ
อ่าเต็มตาพอดีเนาะ
เต็มตาพอดีครับ
แล้วขึ้นปลาใหญ่เฮาก็สิได้
ครับ
สองสาเอาไปเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ตุ้นกันจะได้หาของกอวันนี้
<laughs>
ครับไปป่าไก่รุ่นด้วยกันครับเนาะ
จ้า
อืม
เอาหักซะนะเคลียร์ลง ป่ะหมานแล้วเนาะปลาใหม่เนาะ
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้
ครับผม ปลาโคครับผม
โอ้ ของหัวเพิ่น โอ้ยดอกงามเลย
อ๋อ โอ้
อืม
ดอกใหญ่
จ้า
อืม
ปลาใหญ่เขาเว้นไว้มือเดียวเนาะจ้ะเนาะ
บานจ่อย <laughs> บาน
บานจ่อย มาก็มือก็บ่ออกว่ะ บานจะเถาเลย นี่
บานเท่าครับ
ดอกนี้บ่บ่ได้แล้วจ้ะดอกนี้
เท่าแล้วเนาะ
จ้ะ
แมงก็กินซ้ำ
จุ่มดอกเนาะ นี่กำลังเป็นจีออกเนี่ย
อืม ปลานี่ก็ใหญ่เหมือนกันเนอะ ดอกเห็ดนี่
ออกออกสามจุ่มด้วยจ้ะอู้อันนี้แม่งกิ้งขา
เอา คุณ
พี่ ออกห่างกันขนาด
<laughs> พวกห่างกันประมาณ
บ่ห่างกันเลย
สามเมตร
ออกห่างกันเป็นเมตรเป็นว่า จ้ะ
อืม
สองดอกเนาะกำลังงามๆจ้ะ
ดอก
ผมนี่เหลือดอกหนึ่งเนาะ มาเห็นออกแล้วจ้ะ เอามีดมาคิดลม
มือ
อ้าวแอบอันนี้หนึ่ง จุ่ม
ดอกงาม
อืม กำลังงามๆเลยเนาะ มาเมื่อนี้คือเบอร์บ่หลายแล้วเนาะทั้งบนนี่เนาะ ห่างๆจ้ะ
ดูครับ สาม มีสามดอก จีอะ
จีหน่อย โอ้ย เดินมาถึงแล้ววันนี้
อ่าข้างบนแล้วเนาะ
จ้า
ที่เก็บปลาข้างล่าง
มาหัวเห็นยังสิแค่นี้หายเหนื่อย
ครับ
แต่หมดเนาะ
ครับโอ้ยบานขาวอยู่
บ้านเขาอ่ะ ทั้งจูมทั้งบ้าน
ครับ ครับ
มาห่างกันเติบ ท้องเบาบ่ได้มานำเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับ
คนละดอยคือเก่า เฮ็ดออกต้องแยกกันไปว่าซั่น
ครับ
โอ้ยอยู่ไต่ใหม่นำว่าซั่น
คนละปลาได้พอเก็บเนาะ
จ้ะ
อืมจีจี จีกัน
โฮมเก่าออกบ่ออกแล้วเนาะ
ครับ
ออกโฮมใหม่เอ้ย โฮมใหม่จ้ะโฮมเก่าที่ซ้ำไปเก็บมันบ่ค่อยออกละ
อ่ะข้างหน้าก่อนเนี่ย
เนี่ย งานมาจอทั้งมือเนาะ
ครับ
มาเห็นมามื้อนี้เห็นแล้วจ้ะนี่
อืมดอก
โอ้ยดอกนั้นจะได้รักเขา
งาม ดอก
โอ้ ออกดอกเดียว ดอกใหญ่คักจ้ะเนี่ย
ดอกเดียวครับ
อืมโฮมนี่ยังมีอยู่เนาะ
อืม
วันนี้ดอกดอกจูมคือเก่า
อืม อืมอืม
โอ้ จังไดดีนี่ เอาเลยละเนาะอยู่ใกล้คักจ้ะ
ครับ ของจี อุ้ยลายจี
คือบ่ใหญ่จักเทื่อเว้นมือไว้มาละ
ฝนมาตกใส่บนเนาะ
ทางนี้ฝนบ่เห็นตกหลาย
ออกแห้งๆเลยครับ อืม โอ้งาม งามแท้ๆ
ดอกใหญ่ทำนี่แค่นี้เนาะ
ครับ
ทางนี้มีดอกเดียว ตรงนี้มีสองดอก
อืม อืม
อันนี้ เป็นหลังเต่าเลยเนาะ
ครับ อืม อืม
โอ้โหมีออกหลายเนาะ
ครับ
เพื่อบ่ใส่มาคนเดียวได้ใจดอก
ดอกสองดอก
ดอกหนึ่ง
บ้านเท่าก็มี
จ้ะ
อ่ะนี่มันดอก
ทางนี้มีดอกโอ้ดอกไงออกผู้เดียว
โอ้ ดอกสีดอกเนาะ
จ้ะโอ้ขาใหญ่แฮง
ขาใหญ่ขนาด
ดอกนี้ แมงกินอ่ะเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
แมงกินมันดำหมดละ แหว่งแหว่งกันกิน
อืม
ได้สองจุ่ม ทางนี้มีอีกจุ่มจ้ะ
อืม
โฮมนี้ก็ยังออกอยู่
ครับ ได้อยู่ครับ
เหี่ยวแดดเนาะ
อืมมันทักปูเลย
กำลังงามเนาะ แข็งดีขนาดจ้ะ
อืม
ผมนี่มีดอกเดียวงามเปิงเคิงอยู่ดอกเดียว
ดีครับ
กำลังออก
มามามาสาวแนทเนอะ
โอ้โห
ดอกโตนครับ
กลางทางยางเลย อืมจ้ะ ยังว่าดอกเดียวเนาะ
จุ่มกำลังงามครับ จุ่มครับ
รู้อันนี้
ตา
ที่สิออกแต่เมื่อวานเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าขาวอยู่ แม่ง โอ้ย
หวานเนอะครับ
เฮ็ดแห้งบ่ถึกฝนเนาะ
ครับ บานครับ นี่ก็ดอกบาน อืมอืม งามครับ จี เอา
อันนี้บาน สีชมพูน่าจะเนาะหอมเพิ่น
งามอยู่ได้อยู่ครับ นายพุ่งไปนะ อืม
อืม
ครับ เ
โอ้ยจุ่มงามงาม
ครับ
คุณน่ะ จีเป็น
ครับจีจี
ต้นนี้คือออกหลายแท้
เอา หนึ่งสองสามสี่
จีหน่อยก็บ่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
อืมจ้ะโอ้ย โอ้นี่ดอกยางงามเลยจ้ะมีจี้หน่อย นี่มีกี่ดอก
สามสี่ดอก
โอ้
ครับ หน้ามันหันสีแล้ว หลังออก ใช้เห็ดลม จานเห็ดลมครับคุณ ได้เห็ดลมไปตัดน้ำพริกละ
โอ้หมองนี้ก็มีแต่หมองจุ่มนิดหน่อย สีพวกบ่มีแล้วเนาะจ้ะเนาะ แตกหมดละแม่งก็กินหมดละ
ครับ เนาะ
บานหน่อย
อ่า
โอ้ย
อืม
ดีตัวหนาเพิ่นบ่ยางมาทางนี้เนาะมื้อนึงเนาะ
ครับ
แดดออกเช้าแน่เพิ่นก็ลงเมื่อแล้วจ้ะเพิ่นได้แต่เฮ็ดหยังนะ
เห็ดลม
เฮ็ดลม
ลมเห็ดตะไคร้นะครับ
โอ้ ถ้วยบักใหญ่นึง
ครับ
มันบ่ดีก็จ้ะ
หนาวกับแมงกัดมันครับ
แมงมันเกิดมามันก็
ครับ
แมงกินเนาะ
โอ้โห
ห่มนี่ก็จอบหลายมื้อได้เนาะกำลังออก
ครับ ดอก ใส่นัดเก็บบก ตานี่วันนี้ใส่ บกตัวเนาะ
<laughs> เดิมทีใส่เห็ดบ่
ครับผม
เห็ด
โอ้
เมืองส่งล่ะมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะเลยเอาตานี่ใส่บักบกตา
ครับ ครับผม
สองตาให้เบาใส่หาบ
ครับผม เป็นเห็ดสองตาอยู่เนอะนี่นะ นี่บเต็มดีครับเดี๋ยวซ้อหำสักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวซอยอีกจักหน่อยจ้ะเพราะว่าตานึงเอาไว้อยู่หุ่นเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ผมเหมือนก็น้อยดกปีนี้เนาะ
นี่ให้เก็บมันอยู่จ้ะเนาะเลือกเก็บก่อนหน่วยใหญ่ๆ
ครับ อืม จีครับ อ่าครับตัว สี่ดอกห้าดอกครับ สาวแนทไปได้ขึ้นมาตัวครับ สาวแนทเก็บบก อยู่ทั้งหลุมบนรอครับ ขึ้นมา ขึ้นมาสูงครับเนาะ หอนแข็ง บ่อใส่มาคนเดียวครับ ดอกกำลังงามๆครับ ครับ หนึ่งดอกครับจี ในครับ นิ่มครับ โอ้ ครับ สามจุ่มจะเหมาะจะเหมาะครับ สามจุ่มเหมาะขนาด ครับ ดอกครับ โอ้เต็มมือแล้วครับ สี่ดอก ดอกครับ นี่ดอกน้อยเนาะ อืมครับ น้อยขึ้นมา ใบไม้ติดครับ อืม สามดอกกันครับแต่ อืม ดอกครับ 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 คนละกึ่ง <laughs>
หันเราใช่มาแล้วจ้าวันนี้
นี่นะครับเห็นนะครับเนาะ
มาเอาเฮ็ดกันอยู่ตูบแล้วเนาะ
ครับผมที่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเอาครับ
โอ้ยงามคักจ้ะมึง
ครับ นี่ครับ
เอา
จุ่มๆนั่นเลยครับเนาะ
จุ่มบ้านเนี่ยจังหน่อยเนาะ
เหมาะ
สองตาแดงจึงคืงไป
ไปที่รถเนาะ
ไปที่รถกัน มือนี่ได้สองตา ตาหน่อยหนึงเฮาใส่บักโบกซ้ำ <laughs> อยู่ข้าง อยู่ข้างล่างหัวจะทางย่างขึ้นเนาะ จอดรถ
นี่ใส่รถ
ขึ้นมาเอา YouTube นี่จ้ะ
มือสาวแนทนั่งไปเนาะ ครับ
ไป น่ากระสอบบักโบกแล้วจ้ะนั่น
ครับ
จ้ะ เฮาก็จะเมื่อเฮือนกันแล้วเนาะบัดนี้
ครับ
อ่ะ
อืม
อ่าให้เบ้าใช้ปิดคลิป <laughs> ผู้หาเพชร
เหนื่อย เหนื่อย
ยอดหมานของเฮาเนาะจ้ะเนาะ
มีสองตาครับเนาะ
หามาหอดรถแล้ว
สองซ่าสองเก่งครับ <laughs> ครับผม
<laughs> มื้อนี้ได้เต็มสองเข่งเลยเด้นี่หมานก็มื้อนั้นอีกเนาะ
ไปหลายป้าหลายด้อยก็คุ้มค่าครับ
อืม
ครับ
จ้ะแต่เช้ามาจนหอดสายเนาะ
คุ้มค่าอยู่ ครับผม
ขึ้นมาแต่เช้าก็ได้หลายอยู่จ้ะ
ครับ ครับผม
โอ้แดงแดง
ครับมาครับ
<laughs> แดงทั้งกระเป๋าทั้งเสือ
ครับผม
<laughs> ไปเฮาก็จะลงเมื่อกันแล้วเนาะ
ครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาปีลาน้องพี่บ้านพี่เจ้ากันได้นะครับเอาเฮ็ดเป็นล่างครับเนาะไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับเอาสายสาวแนททางเพจทาง YouTube เนอะนะครับ
จ้า
วันนี้ลาปีลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเบาใช้ยกขึ้นรถเลยจ้า
ครับ มันมัน ยกเห็นรถไป นะครับ อืม
เดี๋ยว
ครับ
กระตาเอาว่างไว้ที่หนทางหมดนะจ๊ะ
ไปอยู่หลุมครับ
แล้วก็จะบอกบกว่างไว้ถุงนี้แล้วจ้ะตอนนี้ก็จะนั่ง
ครับผม
ไปมันหมานเมืองเฮือนกันเด้อจ้า
ครับ